สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Danis underscore Pizza ทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นั่นเองนะทุกคน ซึ่งเป็นเกมที่เราเนี่ยเล่นมานานแล้วแต่เรายังไม่ได้บอกทุกคนนะทุกคน ซึ่งเราอยากจะบอกว่าเราเนี่ยได้สร้างเมืองเป็นของตัวเองนะทุกคน ชื่อว่าเมือง Danis Holiday CiTEE นะทุกคน เป็นเมืองเกี่ยวกับวันหยุดเนาะ ซึ่งอันนี้ก็คือบ้านของเรานะทุกคน เป็นบ้านหลังแรกของเกม Minecraft ที่เราเล่นมาเลยนะทุกคน เราตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านของเราแล้วนะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้เลี้ยงตัวนี้นะทุกคน เลี้ยงมาตั้งนานแล้วแหละ เลี้ยงตั้งแต่ตอนสร้างบ้านหลังนี้แรกๆแล้ว ตัวนี้ชื่อว่าจอม ตัวนี้ชื่อว่าแจมนะทุกคน เปิดประตูเข้าไปเลย นี่ตัวนี้ชื่ออียิ้ม ส่วนตัวนี้ชื่ออีแยมนะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเตียงนะทุกคนนี่ ซึ่งอยากจะบอกว่าอันนี้คือ Minecraft ของแท้นะทุกคน ซื้อมาในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย Minecraft เขาเริ่มลดราคาแล้วนะทุกคน อยากจะบอกว่ามีบ้านเนี่ยหลายหลังอยู่ แล้วก็มีการทำไร่ทำนานะทุกคนนี่ มีการปลูกไอ้นี่ด้วย ปลูกต้นไผ่ แล้วก็นี่อันนี้ก็จะเป็นนานะทุกคน เป็นนาข้าวเนาะ จะอยู่ติดกับริมทะเล แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรั้วนะทุกคน รั้ว รั้วระหว่างบึงกับบึง ไม่รู้จะเรียกว่าบึงหรือคลองดีนะ เรียกว่าบึงดีกว่าเนาะ ระหว่างบึงกับอ่า บึงกับทะเลเนี่ยติดกันนะทุกคน ซึ่งเราก็แบ่งไว้นะทุกคน ประตูตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดได้นะทุกคนนี่ นี่ ให้เรือสามารถเข้าออกได้นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะต้นไผ่ ต้น เขาเรียกอะไรอะต้นไผ่ เอาลืมแล้วเนี่ย ต้นไผ่ เขาเรียกว่าอะไรอะต้นไผ่ ต้น ต้นไผ่ เออ เออเขาเรียกต้นไผ่นะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นฟาร์มเนาะ ฟาร์มแกะ ฟาร์มแพะ ฟาร์ม ฟาร์มวัว ฟาร์มไก่อะไรอย่างนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องสมุดประจำเมืองนะทุกคน ใครที่แบบต้องการที่จะหาหนังสือนะ ที่จะแบบเอามาอ่านที่นี่นะทุกคนสามารถหาได้ ตอนนี้ก็จะเป็นสะพานแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็น เป็นร้านเสื้อผ้านะทุกคนนี่ อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้านี่ แต่ว่าสตีฟ สตีฟคือทำไปไปไปทำอะไรบนนั้นก็ไม่รู้นะทุกคน ซึ่งถามว่าใน map นี้ เอ้ย ถามว่าในเซิร์ฟนี้มีโรงเรียนไหม มีนะทุกคน ชื่อว่าโรงเรียน โรงเรียน มา มาลัสนะทุกคน โรงเรียนมาลัสสคูลนะทุกคน นี่นะทุกคน โรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนแห่งเดียวในเมืองนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวก็จะมี เดี๋ยวก็จะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะทุกคน ตอนนี้ก็ก็จะเป็นที่กินข้าวนะทุกคน ตอนนี้จะเป็นที่เสาธงนะทุกคน แล้วก็ อ่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนเป็นที่ทิ้งขยะเนาะเวลาเด็กทำเวรอะไรอย่างนี้นะทุกคน ตรงนี้จะเป็นห้องเรียนนะทุกคนนี่ เป็นห้องเรียนเหมือนกันเลย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งถามว่าทำไมมีสองห้องเพราะว่า เราเนี่ยคือเด็กอะมันยังเล็กอยู่ไงสมมตินะ เมืองนี้เนี่ยคือเขาเพิ่งย้ายเข้ามาเด็กก็ยังไม่ค่อยมีก็เลยสร้างแค่นั้นไว้ก่อน แล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีอีกนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านมินิมาร์ทนะทุกคนนี่ ง่ายๆเลยสั้นๆ สามารถเปิดไฟได้นะทุกคนนี่ เปิดได้ทุกปุ่มเลยนะ นี่เปิดได้ทุกปุ่มเลย ที่เราสร้างไว้หลายๆปุ่มมันจะได้มีกิมมิกนะทุกคน นี่ เห็นปะ ตอนนี้ก็จะเป็น ตู้ทำ Slurpee แต่ว่าเราแค่ประดิษฐ์ขึ้นมาให้มันดูเหมือนเซเว่นจริงๆนะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะทุกคน เป็นสะพานแห่งแรกในเมืองนี้เลยนะทุกคน เมือง Danis Danis holiday CiTEE นะทุกคน มัสยิดนะทุกคนนี่ ชื่อว่ามัสยิด Danis นะทุกคนก็คือชื่อเราเอง เพราะเราเป็นคนก่อตั้งมานะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือที่ละหมาดนะทุกคนนี่ ที่ละหมาดแล้วก็จะมีหอ มีหงมีหอแต่เราจะไม่ขึ้นไปนะทุกคนเพราะว่าเราขี้เกียจลงมาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของอะไรต่างๆนานานะทุกคน แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแบบเผื่อใครมาละหมาดวันศุกร์แล้วเขาต้องมาฟังครูสอนอะไรอย่างนี้นะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องด้านศาสนาเนาะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยจะมีเป็นเอ่อเป็นสุสานของชาวมุสลิมนะทุกคนเขาตั้งชื่อว่ากูโบนะทุกคนนี่ เราไปตอนนั้นอะเรายังไม่สร้างกูโบทีนะทุกคนเราเลย เราเราเลื่อนคลิปเราเลื่อนเราเลื่อนคลิปใช่ป่ะใน TikTok ใน TikTok ก็แหละ ทีเนี้ยเราเจอเป็นเหมือนเขาเอาเหมือนเป็นที่ตั้งหนังสือเอามาทำอย่างนี้แล้วมันเหมือนมาก แล้วก็เลยเอามาทำนะทุกคนซึ่งเราได้มาหลายหลุมเลยก็สมจริงอยู่นะทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ้านหลังใหม่นะทุกคน เป็นบ้านของคนที่รวยที่สุดในเมืองนี้นะทุกคนนี่ จะไม่กล่าวชื่อนะทุกคนเพราะว่า คือบ้านเราเนี่ยเราประดิษฐ์เองนะทุกคน คือเราสร้างเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นกรงของเสือเอ้ย ไปไหนหมดอะ ทุกเอ้า ทุกคนหลุด คิว ซี เราลืมปิดตรงนี้ โอ้ยตายมันหนีไปไหนแล้วเนี่ย ทุกคนเราจะบอกว่าเราเลี้ยงเสือ ส่วนบ้านใต้น้ำเนี่ย ถามว่าบ้านใต้น้ำเนี่ย มีไหมมีนะทุกคนนี่ เราจะพาไปดูนะทุกคน ตอนนี้จะเป็นท่าเรือเนาะ นี่บ้านใต้น้ำ นี่คือบ้านใต้น้ำ โหเสียงน้ำ ตอนนี้ก็จะเป็นบ้านนะทุกคน คือเอาจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะ ช่วยแบบสอนเราหน่อยนะทุกคน ช่วยช่วยแบบสอนเราหน่อยว่า วิธีการสมัคร Xbox เนี่ย สมัครยังไง แล้ววิธีการเล่นกับเพื่อนเนี่ยเล่นยังไงนะทุกคน เพราะว่าเรายังเรายังไม่สมัคร Xbox นะทุกคน แล้วก็เราเนี่ยยังไม่ยังเขาเรียกอะไรยังเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะทุกคน จริงๆเราอยากอยากเราอยากให้น้องมาเล่นมากเลยอะเพราะว่า จะได้แบบอยู่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นอุ้ยเดี๋ยวทุกคนเนี้ย ตอนนี้ก็จะเป็นฝักบัวนะทุกคนนี่ นี่ฝักบัว เห็นปะ เปิดปิดได้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านใต้น้ำอีกหลังหนึ่งนะทุกคน เป็นหลังที่เป็นบ้านเป็นบ้านใต้น้ำที่สวยที่สุดในเมืองนี้นะทุกคน แล้วก็มีแค่สองหลังเนาะที่เป็นบ้านใต้น้ำ ทางเข้ามันจะลึกลับนิดนึงนะทุกคน นี่ ไม่ลึกลับหรอก ส่วนตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นมือของสัตว์ประหลาดเนาะค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยอยากให้มันมีแบบอะไรบางอย่างแบบเฮ้ยเมืองนี้มันดูแบบมีประวัติอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆคือเพิ่งสร้าง เพิ่งสร้างเดือนที่แล้ว สองเดือนที่แล้ว นี่บ้านนี้ไม่มีไม่ค่อยเยอะนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแค่บ้านแบบสร้างมาเพื่อแบบสร้างบรรยากาศว่า เออเมืองนี้เนี่ยก็มีแบบมีคนอยู่นะ แต่จริงๆอ่ะไม่มีคนอยู่นะทุกคน เราสร้างสตีฟมาโดนซอมบี้กินไปหมดเลยอ่ะ คืองงงอยอ่ะ ซึ่งเราอยากจะบอกว่าบ้านสตีฟเนี่ยมีนะทุกคน นี่เราสร้างมาเองเลยนะทุกคน สตีฟไม่ได้สร้างเลย แต่ไม่มีอยู่ไม่มีใครอยู่เลย แล้วก็นี่บ้านสตีฟตรงนี้ ถามว่ามีใครอยู่ไหม ดูนะ ไม่มี ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็น เอ้า น้องแมว อืม ตัวนี้เนี่ย เราเอาไว้กำจัดซอมบี้นี่ เราจะเอาไว้ขังซอมบี้ แต่ซอมบี้ดันไม่เข้ามา แต่แมวเข้ามาแทน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นเมือง Danis Holiday City นะทุกคน ซึ่งเราก็จะมีแผนพัฒนาไปเรื่อยๆนะทุกคน เออทุกคน เราขอถามอะไรหน่อยว่า อันนี้มันคือเมืองอะไรหรือว่ามันเป็นมันเป็นเซิร์ฟอะไรนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ซึ่งเราเข้าไปตกใจมาก เฮ้ยทำไมไม้มันสวย ทำไม อุ้ยเนี่ยเห็นไหมมันสวยมาก แต่พอเราลงไปลึกๆเป็นปราสาทดำๆนะทุกคน เนี่ย มันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันเป็นอย่างนี้อะทุกคน คือเราควรทำยังไงกับอันนี้ดี แต่เรามีแผนว่าถ้าเมืองด้านบนเนี่ย มันดีแล้วนะ มันดีหมดแล้วนะ เราว่าเราจะเอาเราว่าเราจะทำเมืองใต้นี้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าเมืองด้านบนก็ยังไม่มีใครอยู่เลยเนาะ แต่เนี่ยคือใคร คือมันเป็นเซิร์ฟอะไรอะทุกคน ทุกคนช่วยบอกหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเก่งกับเรื่อง Minecraft นะทุกคน เพราะว่า Minecraft เนี่ยที่ผ่านๆมาตอนเด็กๆเราเล่นแต่ของเถื่อน เราไม่เคยเล่นของแท้เลย ของแท้จะเล่นแต่ของน้อง แล้วโทรศัพท์น้องก็พัง แล้วน้องก็ซื้อ Minecraft ตามใน iPad ซึ่งมันเป็นการก๊อปกันนะทุกคน <laughs> เราเล่นเราเล่น ใครๆก็ซื้อกันได้ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะทุกคน แชร์ไปให้ลูกหลานหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆ พี่ๆน้องๆได้นะทุกคน แล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย subscribe เรามีหนึ่งร้อยคนแล้วนะทุกคน เย้ <laughs> ซึ่งเราอยากจะบอกว่าเราเนี่ย ขอให้ทุกคนเนี่ยกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรนะทุกคนหรือว่าอยากให้เราเนี่ย อ่า อยากให้เราแบบเกี่ยวทำอะไรเกี่ยวกับ Roblox หรือว่า Minecraft นะทุกคน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคน ส่วนอย่างที่เราบอกไปว่า เมืองอันนั้นคืออะไร วิธีการเล่นกับเพื่อนเล่นยังไง วิธีสมัคร Xbox สมัครยังไง ทุกคนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยทุกคน เผื่อว่าเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆในคอมเมนต์นะทุกคน หรือว่าแล้วก็เป็นเป็นความรู้ให้กับเราด้วยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาอัปเดตเมืองนี้นะ ยูฮูฮูฮู วิว